หัดเปิดลูก หัดเปิดขวด หัดเปิดขวดสิครับ หมุนครับหม่าม้าสอนยังไงหม่าม้าสอนให้หมุนไม่ได้ให้โยน หม่าม้าสอนหมุนนะ ไปเอาขวดมา ไปหยิบมาเปิด เปิดให้ได้ครับ หมุนครับหม่าม้าสอนยังไงครับหม่าม้าสอนหมุนครับ หมุนครับไม่โยนครับ หมุนครับ หมุน หมุนครับ ลูกต้องเปิดให้ได้ครับ หยิบใหม่ครับ หยิบใหม่ครับ เปิดฝา อันนี้มันเปิดอยู่แล้ว ปิด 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 ปิดฝา เปิดฝา ปิดฝาครับ เปิดฝาครับ ไปเอาขวดมาครับ เว้นครับ ไปเอาขวดมาครับ ต้องเปิดขวดให้ได้ครับ ไปเอาขวดมานู่นขวดอยู่นู่น ขวดของลูกอยู่นู่น เปิดขวดครับ เปิดขวดครับ เปิดขวดก่อนครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ หมุนครับ
อาบน้ำได้แล้วร้อนเปล่าไก่ เสื้อหมดแล้ว